มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูหน่อย นะครับ นี่มันคืออะไร อ๋อ นี่คือเสื้อนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้มาพบกับผมอ้อน Hat Heroes Shop Thailand อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องหมวกวินเทจครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากล่องใหญ่ไหม <laughs> หนักมากเลยล้อเล่นนะครับ กล่องไซส์ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ พัสดุจากอเมริกานะครับ เปิด อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับการเปิดนะครับ สำหรับผมนะไม่มีไม่ได้ครับ แต่คนอื่นอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง ร้อนโอ้ เยอะแยะมากมายครับ เอากล่องไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย ไม่มีที่วางกล่องเลย เดี๋ยวเราค่อยๆหยิบออกมาทีละ อันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝุ่นจากอเมริกา <laughs> คนเล่นหมวกวินเทจบางคนเนี่ย จริงๆนะครับใน สมัยนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าสักปีที่แล้วเนี่ย หมวกที่ติดฝุ่นฟองน้ำมาจาก USA อย่างเงี้ยสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ย เขาอยากได้กันเว้ยไม่รู้เอาไปทำอะไร <laughs> โอเคเข้ามาดูนะครับใบแรกของเราสวยงามมาก มาดูใบต่อไปกันเลยต่อ ใบต่อไป แม่มันเป็น John Deere ครับ <laughs> John Deere อย่างนี้สวยงามนะครับสำหรับคนที่สะสม หมวกจะชอบ arm โตๆแบบนี้มันจะมี arm โต arm เล็ก arm ยาว มี arm อะไรอีก โอ้ arm เท่าฝาบ้านอะไรเงี้ยครับ <laughs> แล้วแต่ความนิยมของผู้เล่นไปนะครับ ดูอันนี้เป็น camo นะครับ หรือจะเรียกง่ายๆก็ได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ว่าลายพราง โอ้มาดูนะครับ ตัวนี้เป็น camo ของ Cat นะครับดูนะครับเป็น Cat นะครับ สวยงามนะครับ หมวกสภาพ deadstock ไม่ผ่านการใช้งานมา อาจจะเห็นฝุ่นหน่อย แต่ว่าฝุ่นพวกนี้มันเป็นฝุ่นฟองน้ำที่มันแตกมันผุสลายอะครับนะครับหมวกมันก็อายุขี้หมูขี้หมาบางใบก็20-30 ปีครับบางใบก็อายุเยอะกว่านี้นะครับ เรามาดูใบต่อไปกันต่อนะครับ แกะถุงเลย โอ้ NASCAR เบอร์ 3ครับ ใครที่ติดตามนะครับ เกี่ยวกับ NASCAR นะครับ ใบเนี้ยมันเป็นสกรีนสีดำๆนะ ไอตัวขาวเนี่ยก็เป็นผ้าครับ แต่ส่วนไอสีดำๆเนี่ยเป็นสกรีนโฟมนะครับทับศัพท์ของคนเล่นหมวกเขาจะเรียกแบบนี้ว่าสกรีนโฟม เราจะเรียกสกรีนยางก็ได้ก็แล้วแต่ครับแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้เป็นลายลูกเต๋าเนาะ เดี๋ยวมาดูหมวกใบนี้เหมาะมากกับบ้านเรานะครับ แล้วหน้านี้อากาศนี้ร้อนๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโอ้ฟอร์ด <laughs> ฟอร์ดสวยเว้ย <laughs> ใบนี้นะครับดูนะครับ มันเป็นฟอร์ดตะข่ายล้วนทำไมมันเหมาะมากดูสิครับตะข่ายล้วน นะครับจัดทรงหน่อยนะครับ นี่นะครับ จัดทรงก็หมายความว่าทำให้หมวกมันเข้ารูปเข้าทรงนะครับ แม้กระทั่งหมวกใหม่ก็ตามนะครับ หมวกแบบว่าซื้อใหม่ๆเนี่ยนะครับ หมวกพวกสกงสเก็ตอะไรเงี้ย แต่บ้านเรามันไม่มีเครื่องรีดเนาะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ผมเคยเห็นในคลิปอ่ะ เขามีเครื่องแบบว่าเอาหมวกสุบลงไปใช่ไหมครับ แล้วมันก็ จะกางออกแล้วมันจะคลึงหมวกอัตโนมัติเลย แล้วก็ปล่อยไอร้อนออกมาหมวกมันก็จะคืนทรงเก่าของมันได้อะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นหลุยนะครับ ลูกโซ่8เส้น อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้อันนี้ก็สวยนะเนี่ยโหสายซิ่งอีกแล้ว นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแดก นะถ้าผมไม่ผิดพลาดประการใดไปนะครับ น่าจะเป็น drag racing หรือเปล่า ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ก็พิมพ์มานะครับ ข้อมูลผมไม่แน่ใจ ดูนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นตรงกลางตะข่ายนะครับ ด้านหลังอีก ด้านหลังเป็นผ้า ร้อน ร้อนมากนะครับ มีใครร้อนเหมือนผมไหม โอ้ยอยู่บ้านนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับถ้าไม่เปิดแอร์อยู่ยากครับ ถ้าไม่เปิดแอร์ก็ต้องไปหาอยู่ใต้ร่มต้นไม้อะไรเงี้ย <laughs> นะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นสกรีนเต็มๆหน้าหมวกนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่นะครับ เอามาขายหมดเกลี้ยงขายหมดเกลี้ยงนะครับ ตัวนี้จะ ใบนี้จะพิเศษหน่อยได้เข็มกลัดมาด้วยนะครับ เข็มกลัดพวกนี้มีราคาอยู่นะครับ หลายร้อยอยู่นะครับ เห็นเล็กๆอย่างนั้นนะครับ โอ้กาเลตกาเลต กาเลตมาแล้วกาเลตมาแล้วนะครับ โอ้มันแพ็คมา2ชั้นน่ะ ดูสิครับเขาแพ็คมา2ชั้น แล้วอะไรอีกเนี่ย กระดาษพวกนี้ เอาไว้กันกระแทกนะ กระดาษใหม่ๆเลย รีไวกาเลตนะครับใบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ นี่นะครับ เข้าไปพิมพ์ใน Google ได้เลยครับ NASCAR Levi Garrett นะครับ เดี๋ยวได้ข้อมูลเพิ่มเติมเองอะครับ นี่นะครับ เป็นหมวกเกี่ยวกับ NASCAR นะครับทีม NASCAR นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น3แถบ แบบนี้เขาเรียก3แถบนะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาดู หมวกวินเทจเลย3แถบเขาจะเย็บแถบข้างๆเนี่ย3แถบ คนเล่นหมวกเขาก็เลยใช้นิยามสั้นๆว่าหมวก3แถบเอาไว้เรียกกัน มาอีกแล้ว <laughs> John Deere นะครับ สวยงามนะครับสำหรับ John Deere ใบนี้นะครับ ใบ นี่ดูนะครับตัวนี้มันจะปีกบางๆหน่อยนะครับมันเป็นงาน K-Pro นะครับ INC นะครับ ข้างหลัง snap มันจะเขียนว่า K-Pro INC K Product ข้างหลังเนี่ยจะมีตอกและปั๊มไม่เหมือนกันนะครับ ตอกและปั๊มบางอย่างสามารถบ่งบอกถึงตาข่ายได้บ่งบอกว่าปีกเขาจะบางปีกเขาจะหนาได้ตาข่ายจะถี่ตาข่ายจะไม่ถี่ snap ข้างหลังเนี่ยสามารถบ่งบอกได้อยู่นะครับแต่ละปั๊มนะครับได้พอประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นเซตเลยมาเป็นเซตเลยเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยนะ มาเยอะจัง อะไรบ้างวะเนี่ย Pioneer ตัวนี้เป็น Pioneer นะครับเคโปนะครับสวยๆเนาะผมว่าสวยงามนะ โอ้ย โอ้ my god โอ้เบกันไม่ได้เลยไม่ได้ทำกับฉันอย่างนี้ โซรัน โอ้ยซับเหงื่อก่อนโซรัน เจอไปใบนี้เซ็งมากเลย นี่แหละครับความเสี่ยงของการเป็นพ่อค้าหมวกวินเทจครับ บางทีเราเห็นหมวกมันดีๆนะครับเราเห็นมันดีๆเลยนะครับอยู่ที่ตอนเราซื้อจากอเมริกาเราเห็นสภาพดีถ่ายมาแต่ว่าช่วงเขาเรียกว่าเวลาขนส่งมาไทยเนี่ย หมวกมันขยับเขยื้อนได้อะไรได้เนาะเพราะด้ายเอ่ยปีกเอ่ยผ้าเอ่ยมีความเก่าแล้วนะครับคือใบไหนที่รอดมาถึงไทยได้แล้วไม่ผุไม่พังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะถือว่าสภาพที่ดีแหละดูนะครับส้มลั่นยังไง เดี๋ยวให้ดู ชัดไหมครับ มันเป็นหมวกตัวนี้มันเป็นงานที่คนนิยมเล่นด้วยแต่ไม่ใช่อาร์มนะครับเป็นงานเคคือทรงของหมวกงานเคว่ากันง่ายๆมันเป็นหมวกที่สามารถใส่ได้กับ ทุกแทบจะทุกหัวแหละไซส์เล็กก็มีไซส์ใหญ่ไซส์กลางนะครับใส่แล้วไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าไม่หล่อ นะครับเพราะอย่างบางสามแถบบางตัวเนี่ยบางคนใส่ก็จะไม่เข้าเลยนะครับมันต้องเลือกสามแถบที่ไซส์ใหญ่หน่อยถ้าไซส์ปกติทั่วไปบางทีก็จะไม่โอเคเลยใส่แล้ว สำหรับบางคนนะบางคนก็จะมองว่าไม่สวยเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไปเก็บไว้ซะมากกว่า อันนี้ก็เป็นสายฟาร์มตัวนี้เป็นปักนะตัวนี้เป็นปักทะลุเลยนะครับเป็นงานเคโปปักทะลุเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปตัวไป อย่านะ อย่าลั่นอีกนะ ลั่นมาบ่อยๆนี่ตายน้ำตาจะไหลนะ โอ้อันนี้ของดีนี่ของดี อ๋อค่อยๆหน่อยนะเบาๆมือหน่อยนะอ้อนนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูใบนี้ของดีฮะของดีนะครับ นี่มันคือรีวายนะครับอุ้ยเฮ้ย อะไรฟองน้ำ <laughs> โอ้ยมีแตกนิดหน่อยแต่โดยรวมแล้วเต็มครับ คิดว่าฟองน้ำจะไม่แตกเลยคือจะดีใจมากเลยนะถ้าฟองน้ำไม่แตกนะครับถ้าคนเล่นหมวกวินเทจจะ ก็ผมว่าอาการเดียวกับผมอะถ้าฟองน้ำมันไม่แตกแล้วอยู่ครบแบบมันจะดีใจมากฟองน้ำมันบางมากเพื่อนๆพี่ๆครับมันบางแบบว่าแม่งพร้อมที่จะแตกพร้อมที่จะตลอดเวลา <laughs> ดูนะครับตัวนี้เป็นรีวายนะครับโอลิมปิกนะครับ1984นะครับอายุหมวกก็บวกลบคูณหารกันเอาเองนะครับมันคงจะบวกไม่ได้เนาะ เอาไปลบเอาหารได้ไหม <laughs> เลขผมก็เกรดศูนย์นะลองดูนะครับหารก็คงจะได้หรือมั้งนะครับแต่ลบน่าจะง่ายกว่านะครับลองลบปีลบพศดูกันเอาเองนะครับสำหรับอายุของมันนะครับเป็นรีวายโอลิมปิกนะครับ USA นะครับ3สีโคตรสวย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ จะหัวเราะอะไรของมันนักหนาวะมันมีอะไรตลกวะ <laughs> อารมณ์ดีพี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูโอ้นี่เป็นยีน นะครับยีนแวกนะครับ พูดถูกหรือเปล่าว่าภาษาอังกฤษแม่กระแดะพูดกับเขา <laughs> นะครับยีนดำนะครับตัวนี้เป็นยีนสีดำนะครับเป็นปักเลยนะครับปักทะลุเข้าไปเลยนะครับดูแม่งเด่นนะดูนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมตัวรถแล้วแม่งปักล่างมาที่ปีกเลยดูนะครับ จัดทรงหน่อยนะครับเป็นงานเคนะครับยีนสีดำนะครับ New Holland นะครับ New Holland นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งลองสังเกตดูนะครับถ้าไอ้พวก John Deere สีดำเหลือง นะครับหรือว่าพวกเห็นไหม New Holland สีดำเหลืองอะไรเนี่ยถ้ามันทำหมวกออกสีดำมาสีเหลืองมานะครับเป็นการสันนิษฐานของผมนะครับผมคิดว่า มันออกมาเพื่อเนี่ยมันแยกออกมาเป็นพวกรถแทรกเตอร์รถแมคโครอะไรเงี้ยฮะเพราะว่า John Deere เราก็ ผมมันก็มีใช่ไหมครับลองเข้า Google ดูนะครับผมเคยเห็นอยู่รถแทรกเตอร์รถอะไรพวกเนี้ยที่เป็นของ John Deere นะครับมันไม่ได้มีแต่ Cat นะครับที่จะทำรถแทรกเตอร์มีหลายบริษัทอยู่นะครับ โอ้ อันนี้ของดีเว้ยนี่ของดีเดี๋ยวเราดูนะ โอ้สภาพ สภาพโคตรดีอะ <laughs> สภาพลูกโซ่กี่เส้นเนี่ยเดี๋ยวผมนับให้ดูทีเส้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8ลูกโซ่8เส้นนะครับ ดูนะครับลูกโซ่8เส้นสวยงามอ่ะ ดูสภาพมันนะครับ สภาพโคตรดีอ่ะนะครับในนี้อาจจะมองเห็นว่าไอ้เหลืองๆอะไรพี่ตรงเนี้ยไอ้พวกเนี้ยนะครับเราเอาไดร์เป่าผมมันก็ออกละนะครับมันเป็นฟองน้ำข้างในมันผุเฉยๆครับมันแตกมันผุออกมาสภาพหมวกใสกิ๊กครับผ้าแซมเบ้สีสวยมากนะครับอะโมโคอาร์มตัวนี้แจ่มมากเลยนะครับ โอ้โห งานเคแบนอีกต่างหากนะครับคนชอบเยอะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู camo อีกแล้ว camo อีกแล้ว ฝุ่นจะเยอะหน่อยนะแต่ deadstock นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ camo อีกแล้ว arm โตๆสวยๆนะครับงาน K Product แจ่มมากนะครับ ดูนะครับ <laughs> ดูฟองน้ำมันแตกเกอะเลยไม่เป็นไรก็ไม่ใช่ปัญหาครับมัน deadstock ไม่ผ่านการใช้งานมามันไม่ได้สกปรกอะไรหรอกครับเดี๋ยวเอาลงแค่น้ำเปล่าก็ clean แล้ว นะครับ เอ้ยระวังระวังต้องค่อยๆหยิบต้องส่องหน่อยอันตรายมาก <laughs> John Deere อีกแล้ว <laughs> ทำไม John Deere เยอะจังวะเนี่ยวันเนี้ย เขียวๆทั้งนั้น โอ้ยสวยไหนดูฟองน้ำดิเฮ้ยฟองน้ำยังเต็มอยู่นะดูนะครับฟองน้ำยังเต็มอยู่นะครับ John Deere ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ไซส์นี้แหละครับไซส์ที่ มันเป็นไซส์คนที่ประมาณสักต่ำกว่า 56 นะครับอยากได้หมวกไปใส่เพราะว่ามันจะหายากนะครับตัวนี้เป็นงาน K Product สำหรับ John Deere สำหรับคนที่หัวเล็กนะครับว่าง่ายๆก็จะเหมาะกับผู้หญิงอะนะครับผู้หญิงตัวเล็กอะไรเงี้ยทั่วไปเนี่ยใส่สวยมากนะครับตัวนี้ใส่แล้วจะสวยมากเพราะว่าไซส์มันเล็กมันจะได้ไม่ดูใหญ่จนเกินไปนะครับ ค่อยๆหยิบนะค่อยๆหยิบนะ <laughs> เดี๋ยวจะพังอีก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวผมนะ มันไม่ใช่งาน USA อะไรนะครับแต่ว่าหลังๆมาผมไม่รู้จะเก็บอะไรไม่รู้จะสะสมอะไรสะสมไปเรื่อยเปื่อยสะสมไปเยอะละ นะครับกับหมวกวินเทจดูนะครับตัวนี้ arm มันนูนขึ้นมาดูกันชัดๆเห็นไหมครับผมเรียกง่ายๆว่า arm 3มิติแล้วกันเนาะมันเรียกได้ไหม เขาจะเรียก3มิติหรือ2มิติวะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวถ้าใครเรียกถูกว่ามันนูนๆขึ้นมาเงี้ยจะเรียก3หรือ2ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ นี่นะครับ arm มันจะนูนขึ้นมาเลย ไม่ใช่ arm มันจะนูนตัวกวางเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาจาก arm ตัว arm เนี่ยมันจะเป็นสกรีนรูปวิวอะไรประมาณเนี้ยดูนะครับ นี่นะครับสวยนะครับตัวนี้สำหรับผมนะครับสวยสำหรับผมมากเป็นงานเอเชียนะครับ โอ้โหเอาอีกแล้ว John Deere อีกแล้วอะ John Deere มาเยอะเลย ปีโค้งมาเลยนะปีโค้งมาเลยนะครับเป็นผ้ารอบนะครับผ้ารอบทำไมเขาจะเรียกผ้ารอบคือมันเป็นหมวกผ้าทั้งใบนะครับข้างหลังไม่ใช่ตะข่ายเขาเรียกผ้ารอบแล้วปีกตัวนี้เขาโค้งดัดมาเลยดู ฝรั่งมันดัดมาซะแบบ แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับดัดคืนได้นะครับเรื่องเล็กนะครับ อ๋อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอกินน้ำหน่อย ร้อนร้อน บางไลฟ์ไม่ได้ยกพัดลมมาไลฟ์นี้ยกพัดลมมาเลยไม่ไหวเหงื่อแตกอ่ะ ไอ้ Big Daddy <laughs> รีบผมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ายาว หน้ายาวนะครับ สาย drag นะครับ racing นะครับ เพื่อนๆที่พี่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าพิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับหมวกใบนี้นะครับ ก็หมวกวินเทจเขาเล่นแบบว่าบางคนเขาเล่นข้อมูลนะครับ ก็เก็บสะสมตามความชอบตัวเองบางคนก็อาจจะ ถ้าบางคนชอบเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรดีสายเกษตรเนาะก็อาจจะชอบเก็บพวกรถไถ ก็ต้องเป็น John Deere เป็น New Holland เป็น Ford New Holland อะไรก็ว่ากันไป แต่บางคนชอบเกี่ยวกับรถอ่ะ ก็ไปเก็บสะสมพวกสาย NASCAR ที่เป็นรูป arm หรือว่าสกรีน หรือว่าประมาณแบบใบเนี้ยก็ drag racing อะไรเงี้ยก็จะมีคนเก็บไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ จริงๆแล้วบางคนเขาก็เก็บหมดเลย สวยบางคนเน้นที่สวยซื้อเก็บหมดเลย เอาหมด ก็เกี่ยวกับ John Deere ก็เอาฟอร์ดก็เอารถซิ่งก็เอาหมดอ่ะคือบางคน ชอบที่สวยว่าง่าย ๆนะครับ ก็ราคาหมวกก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ ไม่มีราคากลางนะครับ เพราะว่าเราซื้อมา มันไม่สามารถซื้อมาในราคาเดียวกันได้ เช่น สมมติใบนี้นะครับ ผมซื้อมา 4,000 แต่อีกคนนึงอาจจะซื้อมาได้ 5,000 บางคนอาจจะซื้อมาได้ 3,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ ราคาก็ว่าไปที่ความพอใจ โอ้โห อันนี้มาเป็นถุงใหญ่ ๆ เลย ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง เยอะเลยอย่าลั่นอย่าลั่นนะ กลัวแต่โซ่เองลั่น ลั่นเลยดิชิบหายขำไม่ออกเลยนะ decal ข้าวโพดบินนะครับ เป็นข้าวโพดบินนะครับทำไมเขาเรียกข้าวโพดบินมันมีปีกอะพี่ เห็นไหมครับ มันมีปีก แล้วก็อันนี้ก็ decal ข้าวโพดบินนะครับ decal เนี่ย อันนี้ก็ decal นะครับข้าวโพดบินเหมือนกันนะครับ โอ้ my god นะ ดูนะครับ โอ้นี่เป็นสกรีนกำมะหยี่นะครับรถหัวลาก แล้วก็นี่สกรีนกำมะหยี่นะครับรถหัวลากอุ้ย อินเดียใช่ไหมอินเดียแดงหรืออะไรเขาเรียกอินเดียแดงนะอย่างเงี้ย <laughs> โอ้สวยอะดูดิ นะสกรีนจมมาเลยอะแจ่มนะ เขาท่าดีเลยเฮ้ย อะไรอีกเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถ้าใครดูแล้วคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์เลยว่ามันคืออะไรนะครับ stop วิดีโอไว้ก่อน <laughs> stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับว่าสีดำเหลืองเนี่ยมันเป็นอะไรลองคอมเมนต์กันดูนะครับแล้วก็พิมพ์เสร็จแล้วก็มากด play ต่อนะครับมากดให้วิดีโอมันเล่นต่อนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองเผื่อมีคนอยากทายนะครับ ผมจะนับ1ถึง10นะครับ1 2ก่อนที่จะเปิดนะนับ1ถึง10 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ขอช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ <laughs> ตอนนั้นเราจะมาเฉลยกันแล้วนะครับเราจะมาเฉลยกันแล้วนะครับ <laughs> อาร์มอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อาร์มนอกกระแสครับแต่เป็นสีดำเหลืองสวยงามมากนะครับงานเค อุ้ยอันนี้แจ่มนะ ดูตะข่ายดีในถุงเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วนะครับ ตะข่าย T3 นะครับตะข่าย T3 มันเป็นงานเขาเรียกสองสีอะถ้าอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วสองสีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่งาน K นะแต่ส่วนใหญ่คนจะเรียกหาหมวกสองสีเนี่ยเขาใช้แทนคำว่างาน K Product งาน K Brand อะไรพวกเนี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ ทำไมเขาถึงเรียกสองสีนะครับด้านหน้าจะสีน้ำเงินด้านหลังสีขาวหรือว่าด้านหน้าอาจจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับแต่ข้างหลังเป็นตะข่ายดำแต่ว่าถ้าขึ้นด้วยตระกูล K คนมักจะเรียกว่าสองสีแต่ว่ามันสองสีมันก็ใช้ได้กับตัวอื่นด้วยนะครับ นี่นะครับลูกโซ่สวยๆนะครับ เผื่อใครที่เข้ามาใหม่ๆแล้วแบบว่าเอ้ยงงว่ะอะไรว่าหมวกสองสีวะอะไรเงี้ยนะครับ โอ้โห มิชลินตัวนี้สวยมากเลยอ่ะดูนะครับเดี๋ยวต้องเก็บปีกรีดสักหน่อยนะครับอาร์มโตมากเลยนะครับมิชลินผ้ารอบนะครับสวยๆครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ นี่มัน cat นะ cat ที่ไม่ใช่แมวนะครับ <laughs> นี่นะครับ cat อาร์มโตโตนะครับนี่นะครับ cat อาร์มโตสีเหลืองนะครับ วันนี้ไม่มีของแถมเลยนะงวดเนี้ย ฝรั่งแม่งใจดำแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนี่แซมเบ้อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สวยไหมสภาพดีไหม สภาพโอเคไหม โอ้ยสภาพมันดีมากครับใสสะอาดนะครับตัวนี้เป็นฟอร์ดอาร์มโตนะครับดูนะครับผ้าแซมเบ้นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวขอลุ้นใต้ปีกสักนิดนึง <laughs> ครบครับลูกโซ่ไม่มีขาดไม่มีลั่นครับต้องเสียวหน่อยนะครับเป็นอาโมโคผ้าแซมเบ้นะครับผ้าแบบนี้เขาจะเรียกว่าผ้าแซมเบ้ดูกันชัดๆนะครับนี่นะครับผ้าแซมเบ้ มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อย นะครับนี่มันคืออะไร อ๋อนี่คือเสื้อนะครับ ไซส์ L นะครับ Aerosmith หรือเปล่านะครับครับผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับดูนะครับนี่คือเสื้อวง นี่นะครับเสื้อวง Aerosmith นะน่าจะใช่นะ <laughs> พอดีไปนั่งฟังเพลงมาใน YouTube ถูกใจเพลงเขามากก็เลย กดเสื้อเลยนะครับ น่าจะเป็นเสื้อทัวร์ด้วยละมั้ง นะครับ ด้านหลังนะครับประมาณนี้สวยๆนะครับใครอยากได้เสื้อก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสามารถฝากผมซื้อได้เลย นะครับราคามีหลากหลายมากๆนะครับ สำหรับเสื้อนะครับ อันนี้ฝุ่นจัดเว้ย โอ้ยอันนี้ก็สวยนะครับนี่คือสกรีนโฟมสีดำเหลืองนะครับแจ่มๆเลยนะครับเป็นผ้ารอบทั้งใบ สวยเลยอ่ะใบนี้สวยเลยอ่ะ ดีงามเลยอ่ะสกรีนน่ารักมากเลยอ่ะ หมวกเกี่ยวกับยาง นะครับ BF ได้อะไรมากตัวนี้เป็น BF นะครับตัวนี้เป็น 76 นะครับ นี่นะครับ 76 สวยๆนะครับ <laughs> ร้อนเว้ย อันนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ของดีนะครับตัวนี้เป็นยีนแบบเนี้ย ผมชอบมากเลยนะ John Deere ตัวเนี้ยนะครับ John Deere ผ้ายีนแบบเนี้ยส่วนตัวผมชอบอ่ะผมว่ามันสวยดีใส่แล้วมันก็ยังสวยด้วยจัดทรงแล้วก็แจ่มเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับที่ หลายๆคนรอคอยนะครับสำหรับใบนี้นะครับดูนะครับฟอร์ดดำเหลืองนะครับที่หลายๆคนรอคอยสภาพโคตรดีนะครับลูกโซ่อยู่ครบนะครับสีดำเข้มสนิท <laughs> เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันต่อเฮ้ยไม่ใช่ใบละ เสื้ออีกแล้วครับเสื้ออีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันคือเสื้ออะไรกันแน่ แอนแตนแตน มันคือ เม็ด <laughs> นี่นะครับเสื้อสวยดีนะครับผมชอบตัวนี้มันไม่แพงด้วยผมก็เลยซื้อผมเห็นเขาขายถูกอ่ะแต่จำราคาไม่ได้นะแต่จำได้ว่ามันถูกอ่ะก็เลยซื้อเอาไว้ใส่ นะครับเอาไว้ใส่ไลฟ์สด นี่อันนี้ของดี เดี๋ยวเราจะแกะตรงไหนก่อนวะเนี่ยแพ็คมาอย่างเงี้ย รถชิดเชียว มันเป็นสามแถบนะครับตัวนี้งาน K นะครับสนาม รถแข่งอ่ะ นี่นะครับอินเดียนาโพอะไรสักอย่างเนี่ย ใครออกสำเนียงถูกๆก็พิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันนี่นะครับเป็นงาน K นะครับตัวนี้สวยมากเลยล่ะ อันนี้เป็นคู่เขาผมซื้อมาเป็นคู่เขาแต่ว่าไม่ใช่สามแถบนะครับผมมองว่าสีสันมันสวยดี ฮ่า เดี๋ยวเรามาดูใบอะไรวะเนี่ย ยามาฮ่าแน่นอนนะครับ เราต้องมีนะครับพลาดไม่ได้ครับตอนนี้ช่วงนี้กล่องจะตกเลย ช่วงนี้ชอบยามาฮ่ามากครับช่วงนี้ออกยามาฮ่ามานะ ก็ต้องหาหมวกยามาฮ่ามา อันนี้ของดีอีกแล้วครับแม่งดีทุกใบอ่ะ <laughs> ของเราเนี่ยแม่งดีทุกใบอ่ะ นี่นะครับเป็น3แถบนะครับตัวนี้เป็น3แถบสกรีนรูปธงไว้ที่ปีกนะครับด้านหน้าหมวกก็สกรีนรูปนกอินทรีด้วยสวยนะแม่งสวยมากเลยนะ ราคาก็พอสมควรนะครับแรงใช้ได้เลย มาดูใบสุดท้ายนะใบเนี้ยแบบว่าผมพูดเลยนะ สำหรับคนที่มาฝากเราซื้ออันเนี้ยเราไม่ได้บังคับเขาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอพูดหน่อยแล้วกัน ดูซิเนี่ย เยี่ยมมากเลย นี่นะครับ โอ้โหแต่ว่าเนื้อผ้ามันก็ เป็นผ้าแบบไหนไม่รู้ เดี๋ยวดูกันนะครับ ดูผ้าผมพูดชนิดผ้าไม่ถูกอะแต่สีผ้าอะไรเงี้ยก็สวยดีนะครับ ตัวเนี้ย นี่นะครับ หมดแล้วนะครับ <laughs> ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม คลิปเปิดกล่องหมวกจาก USA ของเรานะครับ บ๊ายบาย